สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะก็เป็นวันแรกที่ลีกล่าเจ้า Gorgosaurus เข้ามานะครับโอเคพี่ก็เริ่มตีไปได้หน่อยหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ32นะครับด้วยคะแนน275เนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูของรางวัลกันดีกว่านะครับว่าถ้าอยู่ในระดับ 1% ได้อะไรนะครับ โอเค อย่างแรกเลยที่ได้โอ้โหมีให้เลือกมากมาย ต้องการเงินเขียวหรือ DNA ม่วงนะ อย่างที่2ก็เช่นกันมีให้เลือกแบบ4อย่างเลยสุ่มได้เนาะ อย่างที่3ก็มีให้สุ่ม4อย่างเลย โอเคและสุดท้ายนะครับก็จะได้เจ้า Gorgosaurus นะครับเป็นตัว Legend วิบวับเลยนะ ถ้าอยู่ในระดับแรงทองก็จะได้ตัว Legendary ระดับ1ธรรมดาเนาะ ไม่เหมือนตอนช่วงโคมาสไปนัทเข้ามาในลีกนะครับแรงทองนี่ก็จะได้ไฮบริดทองเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปตีกันต่อดีกว่านะครับ ว่า คิดว่าชนะอีก2ครั้งพี่ก็น่าจะได้ขึ้นโล่เพชรแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปตีกันเลย โอเค ตัวก็ยังเหลืออยู่เต็มๆเลยนะครับเต็มๆเลย พี่เข้ามาตีเร็ว คนเขายังไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่เนาะนี่แล้วก็ พาราซอ โอเค มา ไม่รู้ว่าจะเจอของแข็งหรือเปล่านะเดี๋ยวก็มาดูกัน มา โอเคตัวแรกเราชนะทางนะครับรอบนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ โอเค เราก็ขอชาร์จก่อนเลยอย่างนี้ชนะทางนี้ ของเขามี2แต้ม2แต้มแล้ว ตีหรือเปล่าเปลี่ยนตัวนะครับเอากินพืชมาแองกิโลคอยาว เดี๋ยวเราก็ขอป้องกันแล้วก็ชาร์จไป โอเคเขาป้องกันนะ ยังคงมี2แต้มอยู่ แล้ว ตีไหม ตีไหม ตีมา1นะครับ เหลือ1แต้มโอเค เหลือ1แต้มอย่างนี้เราก็ ขอชาร์จหมดเลยไป โอเคเขาป้องกัน1นะ มี3แต้ม3แต้มแล้ว ตีไหม ตีเปล่า ไม่ทำอะไรเลยนะครับ โอเค เราก็ขอ เปลี่ยนตัวเอาพาราซอมาแล้วก็ขอ ชาร์จ4โจมตี3ไป เขา2แต้มนะ โอเคโอ้โหน่าจะเพิ่มอีกสักแต้มนะ ตอนนี้เขามี6แต้ม จะตีเรา6แต้มเลยหรือเปล่า ตีไหม ตีมา6เลยนะครับเราก็ นอนนะสิโอเคแต้มเขาหมด เล็กซี่เราลงสนามนะครับก็จัดเลย1แต้มพอแล้วก็ป้องกัน3แล้วก็ชาร์จ4ไปแต้มเดียวเพียงพอไป นอนเจอสะบัดหางเขาให้ โอเคครับตัวที่2ของเขา จะเปลี่ยนตัวไหม ตอนนี้เขาแพ้ทางเราอยู่ เหมือนจะเปลี่ยนตัวมานะครับเขาเหลือ3แล้วตีไหม ตีมา2นะครับเหลือ1โอเคเหลือ1อย่างนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเจ้า นกหัวขวานมาจิกเลย ก็ต้องตีเผื่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ชาร์จหมดไป3แต้มโอ้โห ไม่ป้องกันเลยเหรอโอเค ตัวสุดท้ายกลับมาลงสนามอีกรอบนึงนะครับ มี5แต้ม5แต้มของเขา ไม่ทำอะไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนเจ้าเล็กซี่เลยแล้วกัน แล้วก็กัดเขาเลยไปใส่ท่าเลยไม่ตาย เข้า5แต้ม คำรามก่อนแล้วก็ งำ เรียบร้อยนะครับโอเค ก็ชนะไป นะครับสำหรับรอบแรกของคลิปนี้เนาะได้สะสมแต้มในลีกเพิ่ม กลายเป็น308คะแนนนะครับ อันดับ11โล่ทองแล้วนะ สุ่มของรางวัลจะได้ อาหารนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่า ขึ้นโล่เพชรให้ได้ รอบที่2ของคลิปนี้ตัวก็ยังเหลืออยู่เพียบเลยนะ เราก็เอา เอานี่ละกัน ชุดเจ้าทีเล็กชุดนี้แหละ โอเค ปึ๊บ3ตัวเรียงติดต่อกันเลยมา ใกล้ขึ้นโล่เพชรแล้วชนะรอบนี้คิดว่าขึ้นโล่เพชรแน่นอนนะครับ โอ้ เรามีตัวกินพืชมาแพ้ทางเขามีกินเนื้อ2ตัวนะโอเคไม่เป็นไรเราก็ต้องชาร์จก่อน ของเขามี2แต้ม เจ้าบาริออนิกนะ เขามีตัว regen ระดับ3 2ตัวเลย เราไม่ทำอะไรด้วยเอาละ เราก็ขอเปลี่ยนตัวกินเนื้อมา แล้วก็ ชาร์จเลยไป โอ้โหเขาเอาไปชาร์จเลยกลายเป็น4แต้มน่าจะตีเรา4เลยแหละ ตีไหม4แต้มตีมา4นะครับอย่างนี้เราก็นอนสิครับโอเค เขาแต้มหมดนะแต่เขาแต้มหมด เราก็ต้องจัดเลย ปึ๊บ แล้วก็ ป้องกัน1ชาร์จ1ไป3แต้มไป นอนโอเค ตัวที่2นะครับก็ลุ้นให้เขาตีเราเลยแต่ถ้าไม่ตีก็ดีเราจะได้ไปชาร์จเนาะ มี3 3แล้วเปลี่ยนตัว เหลือ2เราไม่ทำอะไรนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวเราตีเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค4แต้มเข้า2แต้มก็ นอนสิครับอย่างนี้ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับรอบนี้ ตัวสุดท้ายเจ้านกเพเลนะครับ มี4เป็นร่างก่อนที่จะไป super hybrid นะตัวนี้ของเขา โอเคเขาโจมตีมา4ปังเรานอนนะครับ แต่ยังเหลือทีเล็กของเรามา มี5แต้มแต้มเขาไม่เหลือก็ใส่เลย5แต้มไป นอนโอเค ก็ชนะไปอีก1รอบนะครับได้ขึ้นโล่เพชรสมใจอยากแล้ว ได้คะแนนเพิ่มกลายเป็น342คะแนนนะครับอันดับ98ของโล่เพชรแล้วนะ โอเค รับของรางวัล ในกลุ่มของโล่เพชรได้ ก็ยังเป็น DNA ม่วง100อยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกัน นะครับ ขึ้นโล่เพชรแล้วน่าจะตึงไหมไม่รู้นะก็จะจัดตัวไล่เรียงมาเรื่อยๆแหละ โอเคชุดแถวนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคชุดนี้แหละมา ดูสิ โล่เพชรแล้วตึงไหม โอ้โห ตึงเลยนะ เฮ้ยตึงจัด โอ้โห ชาร์จก่อนเลยมา ยังดีที่ตัวแรกชนะทางนะเขามี2โอ้โห แต่เลือด เป็นตัวม่วงวิบวับ2ตัวอ้าวโอ้โห โจมตีด้วย1ปัง เอาไงดีเนี่ยเราก็เปลี่ยนตัว แล้วก็มาป้องกันไป เอามาสังเวยชีวิตเลยนะตัวนี้สะสมแต้มชาร์จไปก่อนอย่าเพิ่งเอาตีมาเลยตีตีตี ไม่ตีเลยนะโอ้โห ต้องชาร์จเลยนะเนี่ยมา ป้องกัน1เอาไปชาร์จ1เป็น4แต้ม นอน เขาตีมา4โอ้รอบนี้แพ้ครับดูท่าแพ้แน่นอน 99% ตีมา4ปังเรานอนเลยนะครับอย่างง่ายดาย โอ้โหแต่แต้มเขาหมดเนาะ เรามี7แล้วคิดดูต้องตีกี่แต้มเนี่ยกว่าเขาจะนอน โอ้โหต้องตี5แต้มเหลือ2โอ้ยแพ้ครับรอบนี้ แล้วก็ต้องชาร์จต่อเลย5แต้ม ปังเก็บได้ตัวเดียว ตัวที่2ลงมาก็ชนะทางเราเจ้าก๊อกโก้ของเขานะมี4แล้วก็โจมตีมา4เราก็นอนสิครับ แต้มไม่พอเนาะ โอเคนกเพเลมาก็ ไป4แต้ม ประมาณนั้น เก็บได้ แค่ก๊อกโก้ตัวเดียวนะตัวสุดท้ายเขาลงมาก็คงจะตบเราหมด แต่ไม่พอ โอเคครับแพ้ครับรอบนี้แพ้เต็มๆเลย เขาจัดตัวเก่งมาเลยโอ้โหขึ้นโล่เพชรมาที่ เจอของแข็งไปเลยนะ อ่ะเขาจัดมา4ปังนอนเลยเจอของแข็งเต็มๆเลยรอบนี้โอเคครับก็แพ้ไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไปแก้ตัวอีกทีดีกว่า มา รอบเมื่อกี้เจอตอไปเลยนะ เราก็ เอาเจ้านี่ แล้วก็กินพืช แล้วก็ โปเซลาโตเนาะมาโอเค น่าจะแก้มือได้นะชุดนี้ พี่ก็ใช้ลงล่าประจำในลีก ระดับโล่เพชรนะชุดนี้ โอเคเขากินเนื้อ3ตัวเลย เราชนะทางเราก็ขอชาร์จก่อน เดี๋ยวเราต้องใช้เจ้าตัวกินพืชมาสละชีวิตนะครับตอนนี้เขามี2แต้มแล้ว2แต้มแล้วยังไง เปลี่ยนตัว เอาพี่โตลงมานะ ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรอย่างนี้เราขอเปลี่ยนตัว แล้วก็ ชาร์จเลยมา เขาป้องกัน ยังคงมี2แต้มตีมา2เลยไหม ตีมาหรือเปล่า คิดว่าเราป้องกันไหมโอ้โหแล้วตีมาแต้มเดียวด้วย รู้เกมจริงๆเขาเหลือ1โอ้โห อ่ะตอนนี้เรามี5แต้ม ก็ต้องจัดเลยนะ แล้วก็ขอป้องกัน ไป เข้า3แต้มอย่างนี้ก็ไปนอนโอเค โอ้รอบนี้ค่อนข้างจะตึงนะครับ โอเคเขามี3จะตีมา3หรือเปล่า ตีไหม ตีมา2เหลือ1แต้มโอเค ไม่เป็นไรอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จัดเลย ปึ๊บ ตีเผื่อแล้วก็ชาร์จไป เขา2แต้มนี้ก็ไปนอนโอเค รอบนี้ชนะครับแน่นอน เขามี4มี4แล้ว ตีมา3นะครับ โอเค ยังไม่นอนนะครับเจ้าคูลางเราเดี๋ยวเราก็ใช้เจ้าตัวนี้จัดการเลยไปเลย5แต้มไป เขา4แต้มไป นอนโอเค ก็แก้มือได้สำเร็จนะครับจากรอบเมื่อกี้เนาะขึ้นมาโล่เพชรแล้ว โอเคคะแนนเพิ่มกลายเป็น376คะแนนนะครับอันดับเลื่อนเป็น90ของโล่เพชรเนาะ โอเครับของรางวัล ได้ DNA ม่วง500เยี่ยมโอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พี่ก็ไต่ระดับมาจนถึงโล่เพชรของลีกล่าเจ้ากอกโก้ตัวม่วงวิบวับได้แล้วนะ ถามว่าตึงไหมตอนนี้คนอาจจะยังไม่เข้ามาตีกันเยอะนะพี่ถึงไต่ระดับค่อนข้างจะเร็วพอสมควรนะครับสำหรับน้องๆใครที่ยังไม่ได้เข้ามาตีก็รีบมาตีด้วยนะครับ เพราะว่าลีกอาทิตย์นี้ถือว่าแจกตัวดีมากเลยนะ แจกตัวม่วงวิบวับเลยอ่ะโอเคก็อยากให้น้องๆได้กันทุกคนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับพรุ่งนี้เช้าพี่ก็จะเปิดแพ็ค JW 10 แพ็คล้วนนะใช้แต้ม JW 100,000 แต้มก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะโอเคคลิปนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ